แปดค่ะใครเห็นเลขแปดพิมพ์แปดมาค่ะ ใครเห็นเลขแปดพิมพ์แปดมาค่ะ ใครเห็นเลขแปดพิมพ์แปดมาจ้า ซื้อเก้าสองไว้แล้วจัดเลยค่ะเก้าสอง เลขแปดใครเห็นแปดพิมพ์แปดมานะคะ ใครเห็นแปดพิมพ์แปดมาค่ะเราไม่เข้าขอให้เข้าหวยไทยเออ ขอเข้าหวยไทยพอละ ไม่ขออะไรมากนะคะ กองสลากน่ารักแล้วหนึ่ง อ่ะ อ่ะใครเห็นหมายเอ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเกิดอะไรขึ้นใครเห็นหมายเลขแปดพิมพ์แปดให้เจนุกหน่อยค่ะ แปดนะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย เทนมานี้หน่อยดิ เทน ปิงปองตกเอาให้หน่อย อุ้ย เอาไงดีอะ ไม่เอาจับใหม่ ไม่เอาอ่ะเอาเอาจับใหม่ดีกว่าจับใหม่ มันตกอ่ะ มันตกอ่ะมันกลิ้งอ่ะหยิบให้หน่อยลูก แปดสี่หกเหรอไม่เอา มันตกอ่ะ สองหกเก้านะอ่ะมาพิมพ์เลขแปดโอเคคอมเมนต์เริ่มขึ้นแล้วคอมเมนต์เริ่มขึ้นแล้วค่ะมา ทุกคนขาทุกคนขาเจนุกรบกวนแม่แม่ทุกคนได้ไหมคะ ใครยังไม่ได้หวยรัฐบาลไทยของเจนุกเจนุกรบกวนให้แคปที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เห็นเลขก่อนรีบซื้อก่อนก่อนที่จะเต็มก่อนที่จะเลทลดก่อนที่จะอันนะคะเพราะว่าเลขเจนุกออกข่าวแล้วค่ะออกข่าวช่องแปดแล้วนะคะทุกคนขาใครจะเอาเลขลิงก์ด้านล่างเลยรัฐบาลไทยหางเดียวกดลิงก์ด้านอุ้ยแปดสี่หกหรอฉันไม่ได้พูดอะไรนะ มันตกเฉยๆฉันแค่บอกเฉยๆว่ามันมัน มันกลิ้งไปอย่างแปดสี่หกมันกลิ้งออกไปข้างนอกนะคะแค่บอกเฉยๆไม่ได้อะไรไม่ได้จะเอาแค่พูดเฉยๆว่ามันกลิ้งไปแปดสี่หกไม่มีอะไรเลยไม่ได้เลิกลักเลยไม่ได้เลิกลักเลยนะหวยลาววันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่ได้เลิกลักเลยนะคะแค่บอกเลขที่มันตกไปเฉยๆ ไม่รู้เจไม่รู้เรื่องอย่ามาใส่อะไรคะนะ เจไม่รู้เรื่องเจไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันไม่รู้แปดสี่หกคืออะไรฉันแค่บอกว่ามันตกเฉยๆฉันไม่ได้พูดฉันจะจับใหม่ ไม่รู้ฉันไม่ได้พูด ไม่ได้เลิกลักไม่ได้เลิกลัก ไม่ แค่บอกเฉยๆว่ามันหล่นไปแปดสี่หกไม่ได้ไม่ได้จะเอาไม่ได้พูดเลย ไม่ได้บอกนะแค่บอกว่ามันหล่นไปแปดสี่หก ก็ไม่รู้ว่าหวยลาวมันจะมาไหมแต่บอกเฉยๆว่าที่มันหล่นนะแปดสี่หก ที่มันหล่นนะแปดสี่หกบอกเฉยๆว่าที่มันหล่นไปคือแปดสี่หกแต่เจ๊จะจับใหม่ เออแค่บอกเฉยๆ ที่เลขมันตกก็คือแปดสี่หกแค่นั้นเองไม่ได้เลิกลักเลย นะคะพอดีนอนเต็มอิ่มแล้วค่ะหลังจากที่แบบว่าไปงานวันเกิดแล้วก็งานแต่งสองคืนติดๆนะคะได้นอนเต็มอิ่มแล้วค่ะ ก็เลยอารมณ์ดีก็เลยบอกเฉยๆไม่มีอะไร อย่าไปซื้อนะแปดสี่หกเดี๋ยวมันออกห้ามซื้อเด็ดขาดเดี๋ยวมันออก รู้ไหม อากดลิงก์ด้านล่างใครจะเอาหวยไทยเจนุกนะคะเห็นเลขก่อนใครเลยสิทธิพิเศษใครเข้าลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆตอนนี้เลยค่ะไม่ต้องเอาอย่าซื้ออย่าจดอย่าจดเนี่ยเห็นไหม บอกว่าอย่าจดแปดสี่หกอย่าจด แปดร้อยแปดสิบสอง อย่าจดเดี๋ยวนี้ห้ามไม่เอา ไม่ให้แปดสี่หกบอกเฉยๆว่าเลขมันตก อืมตอนแรกเลขแปดใช่ปะ หนึ่งนะคะหนึ่งนะ จับได้เลขหนึ่งนะคะ ห้ามซื้อแปดสี่หกเด็ดขาดบอกแล้วนะ แกล้งพวกพี่พี่แม่แม่สนุกจัง นะคะ ไม่รู้เจไม่ได้บอกเจจะเอาเจแค่พูดให้ฟังว่าที่มันตกปิงปองอยู่ดีตก ตกเฉยเลยคือมันเป็นเลขแปดสี่หก อย่าไปเอานะห้ามซื้อเด็ดขาดอ่ะพิมพ์เลขหนึ่งมาก่อนตอนนี้ เออพิมพ์เลขหนึ่งมาก่อนตอนนี้เลยพิมพ์เลขหนึ่งมาก่อนเลย ห้ามซื้อเด็ดขาดแปดสี่หกห้ามซื้อเด็ดขาดขอเตือนว่าห้ามซื้อ ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวมันจะออกห้ามซื้อถ้า ห้ามซื้อนะ ห้ามซื้อนะขอเตือนเลยนะว่าแปดสี่หกห้ามซื้อ โอเคพิมพ์เลขหนึ่งมาค่ะ อ่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะใครจะเอาเลขกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแม่แม่เจนุกบอกก่อนนะว่าทุกครั้งที่เจนุกไลฟ์สดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ต้องให้เอาที่ลิงก์ด้านล่าง นะคะเพราะว่าเจไม่สะดวกให้แคปจริงๆตอนนี้เข้าใจเจนุกหน่อยนะโปรดให้เข้าใจกันนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นช่องทางที่ดูแนวทางที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ดูง่ายที่สุดค่ะใครแอดไปลิงก์ด้านล่างก็จะเจอแนวทางเจนุกนะคะเออแต่อยากจะบอกว่าแปดสี่หกก็ไม่ต้องซื้อหรอกหวยเราวันนี้ อ่ะโอเคหนึ่งนะจับได้เลขแปดกับเลขหนึ่งนะคะตอนแรกที่เจนุกเลขจับนะส่วนเลขตกคือแปดสี่หนึ่งไม่ได้ให้ซื้อบอกเฉยๆส่วนเลขที่เจนุกจับได้คือเลขแปดเลขหนึ่งแล้วนะคะอันนี้คือเลขหนึ่งแล้วขาดอีกหนึ่งตัวอ่ะอ่ะพิมพ์เลขหนึ่งมาพิมพ์เลขหนึ่งมา เจ๊ครับขออนุญาตเข้ากลุ่มด้วยได้ไหมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยถ้าอยากเข้าสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ทัก inbox ข้อความเพจนี้มาจะมีลิงก์ให้เข้านะคะแต่ถ้าอยากเข้ากลุ่มฟรียังไม่มีงบยังไม่มีทุนที่จะเข้ากดลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะนะคะสำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย เจ๊หนูยังไม่มีงบเลยว่ะตอนนี้หนูร้อนหนูแบบเอ้ยเหมือนไม่ได้ร้อนตอนนี้เจ๊หนูแบบหนูหนูหนูยังหาเงินไม่ทันหนูเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่หมดแล้วเจ๊หนูหนูขอเข้ากลุ่มฟรีก่อนได้ไหมได้ค่ะกดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะอ่ะ หนึ่งนะคะอันนี้คือเลขหนึ่งอ่ะโอเคทุกคนพิมพ์เลขหนึ่งมาแล้วเนาะนะคะเลขแปดตัวแรกแล้วก็เลขหนึ่งตัวที่สองนะคะส่วนเลขตกที่ตกไปคือแปดสี่หกห้ามซื้อนะแปดสี่หกห้ามซื้อนะคะขอบอกก่อนนะคะว่าแปดสี่หกห้ามซื้อ โอเคเหมือนดูก่อนใหม่ใครที่ ไม่เจนุกตลกไงแบบแม่แม่อ่ะ อ่ะโอเคหนึ่งนะคะโอเค โอเคนะ โอเคนะแปดสี่หกห้ามซื้อนะคะขอเตือนภัยเลยไว้เลยว่าแปดสี่หกห้ามซื้อจริงๆเพราะว่าเจนุกกลัวมันออกห้ามซื้อเพราะว่าเพราะถ้าแบบถ้าไม่มีใครซื้อมันจะออกถ้ามีคนซื้อจะไม่ออก งวดนี้มั่นใจสองหกสองเก้าค่ะแม่ สองหกเก้าอ่ะเนาะ สองเก้าหกอ่ะเนาะ สองเก้าสองหกสองเก้าหกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองเอาไป mix รวมกันแล้วกันนะ นะคะเพราะว่าเผื่อมันไป mix เป็นสามตัวใครจะไปรู้ล่ะเนาะ นะคะเผื่อมันเป็น mix เป็นสามตัวเจไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่า ก็ทุกคนก็ไปเล่นเอาละกันเพราะเจก็ให้เลขแค่นี้นะคะถ้าถ้าถ้าว่าเลขเจเยอะไม่ต้องตามนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบว่า ไม่ไหวกันเนาะโอเคแม่จ๋าเจนุกรบกวนแม่แม่กดลิงก์ด้านล่างได้ไหมคะไปที่บ้านมรกตลิงก์ที่สามของเจนุกค่ะนะคะกันไว้แม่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 จ๋าลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะเจนุกอยากจะบอกว่าเจนุกอะ ก็คือเวลาที่เจนุกทุกครั้งที่ไลฟ์สดเจนุกก็จะให้แม่แม่กดเข้าไปเอาที่ลิงก์ด้านล่างแม่แม่กดให้หนูหน่อยได้ไหมเพราะว่า เฮ้ย ตอนนี้เพจหนูปิดกั้นหนักมากสังเกตคนดูหนูเริ่มน้อยลงนะคะเพราะว่าเพจมันปิดกั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้บางคนบอกว่าเพจเจนุกแจ้งเตือนเวลาไลฟ์สดมันจะเด้งแต่ตอนนี้บางคนก็บอกเด้งบางคนก็บอกไม่เด้งเพราะว่าเจนุกไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับ Facebook ไม่ได้เสียตังค์ยิง ad โฆษณาเพราะเจนุกจ่ายไม่ไหวค่ะเจนุกเคยหมดไปเลยละสี่ห้าหมื่นมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยค่ะมันแบบสี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นประมาณสองเดือนนะคะเจรู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมนะคะแต่พอหวยแตกสามตัวเมื่อไหร่คนถึงดูเยอะอันนี้จริงๆนะคะเวลาหวยแตกสามตัวเนี่ยคนดูเยอะเออเจ๊คิดว่าอ่ะเดี๋ยวรอเจนุกแตกสามตัวก่อนก็ได้ค่อยกลับมาดูเจนุกเออ นะคะ พอเข้าใจทุกคนอยากถูกสามตัวเจเข้าใจทุกคนค่ะอยากถูกสามตัวบางคนตามจนท้อแล้วอ่ะก็หยุดตามไม่เป็นไรนะคะบางคนไม่ตามแล้วดันออกเออสามตัวมาเฉยเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเลขเจ๊หรือเป็นเพราะ <laughs> อ่ะโอเคมา แปดหนึ่งนะเลขที่จับได้แปดหนึ่งเลขที่ตกคือแปดสี่หกบอกเฉยๆนะคะอ่ะโอเคมา แปดหนึ่งอะไรดีนะแปดหนึ่งกับหกแปดหนึ่งหกโอ้ย มันก็เลขคือคือกันอยู่หน้าแปดสี่หกแปดหนึ่งหกเออก็คล้ายๆกันอยู่นะอ่ะโอเคค่ะเด้งเตือนตลอดค่ะแต่พอกดดูดูไม่ได้ค่ะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ่ย ระหงบุพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนด เมือง